สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ I Love ดาราค่ะ
I love ดาราค่ะ
อยู่กับแอร์ค่ะ
เบลค่ะ
วันนี้เราต้องบอกว่ารายการของเราวันนี้เนี่ยจะอัปเดตถึงซีรีส์ที่แบบว่ากระแสแบบเปรี้ยงมาก
ฮอร์โมน บอกเขาไปก่อนเลยว่าฮอร์โมน
บอกไปเลย เออ
วัยวาวุ่นใช่ปะ
ใช่
วัยวาวุ่นรัก
ไปวาวุ่น
<laughs> เติมให้เออ
เราต้องบอกว่าเราจัดเต็มนะคะ เบรกที่หนึ่ง
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห จริงๆ แล้วเราไม่ได้พูดมานานแล้วเนาะคือพูด่มาครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วที่แบบเขายังไม่เริ่ม
อืม ใช
on air เลย
ใช
แล้วเราก็เงียบไปพักหนึ่งแต่ครั้งนี้เงียบไม่ได้แล้วจ้า
่ เออ ไม่ได้จ้ะ
เพราะว่าไปที่ไหนใครก็ฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนและที่สำคัญนอกจากจะเป็นที่กล่าวขานของวัยรุ่นหรือว่าหลาย
<laughs> เอ อ อืม
ๆ คนที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแบบบทกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวละครนู่นนั่นนี่
ใช่ อืม ใช่ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ากระแสแรงมาก เพราะว่า
ใช่ในตอนนี้
คล้ายๆกับแรงเงา fever ตอนนั้นเออ
ประมาณนั้นพุทธิพัฒน์ fever ไปแล้วไง
ใช่
แรงเรา fever แรงแรงเงา
ถูก เรอ
fever ไปแล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็นฮอร์โมน
ถูก
fever ว่าบ้าง
ถูกบ้างอืม
ทุกวันเสาร์ปุ๊บ4 ทุ่ม
ใช่
เลิกไปไหนเลยจ้า
GMM1 จ้า
อยู่หน้าช่อง GMM1 เท่านั้น
เอออะมาดูกันก่อนดีกว่าว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถึงได้ประสบความสำเร็จเขามีการแบ่งออกมาว่า5ตัว5อย่างที่เหมือนกับว่าทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
ฮอร์โมนประสบความสำเร็จค่ะ
ประสบความสำเร็จอันแรกเลยเขาบอกว่าบทแรงแต่ว่ามันจริงก็ถูกนะเออ
ก็เท่าที่เราดูแล้วเนี่ยคือแบบถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนมัธยมนึกออกปะมันก็เป็นแบบนี้ก็คือสร้างมาจากเรื่องจริง
ใช่ ถูกอืม ก็ใช่ ใช่ เอออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณจะได้เห็นไปถึงการตีแผ่สังคมจริงที่เกิดขึ้นในวัยรุ่นปัจจุบันว่า
อืม
มันเป็นยังไงในเรื่องของการคบเพื่อนต่างเพศ
ใช่
เรื่องของความสัมพันธ์ในเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกัน
อืม
เรื่องความรัก รวมไปถึงการดื่มเหล้า
อืม
สูบบุหรี่หรืออะไรเงี้ยการทะเลาะวิวาท
ก็ล้วนแล้วแต่แบบอย่างที่บอกไปมันเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะเพียงแต่ว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะยุคสมัยนั้นมันแบบอะไรมันก็ยังไม่พัฒนาเหมือนตอนเนี้ย
มันเป็นเรื่องจริง ใช่ เออ ใช่ เขาเลยบอกว่านี่แหละบทแรงแต่ว่าจริงมันเลยทำให้ตรงใจเราใช่ไหมอีกอันหนึงเขาบอกว่าได้นักแสดงที่เหมือนกับว่าแม่เหล็กมากอย่างคนแรกเลยก็คือพีทพัชระคนนี้เนี่ยก็เล่นวัยรุ่นพันล้านจาก GTH ก็โด่งดัง
อืม ใช่ แล้วก็มาดังอีกเรื่องนี้ในบทของวิน
มีชื่อเสียง ในเรื่องนี้ ใช่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแจ้งเกิดเหมือนกันนะแจ้งเกิดนักแสดงหลายๆคนเลย
อืม ใช่ ทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ
ทั้งนั้นเลย
สมพงษ์มามืดอ่ะ
เออ ใช่ แล้วก็ยังมีแพตตี้ ใครที่แพตตี้แต่ก่อนก็จะเล่นเป็นบทเรียบร้อยหน่อย
อืม
อันนี้ก็เรียบร้อยอยู่แต่ว่า
ก็เรียบร้อยอยู่แต่ว่าแบบฉันเก่งฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนหลังเดี๋ยวดูตอนหลัง บอกแค่นี้ว่าเดี๋ยวดูตอนหลัง
อย่าไปบอกเขารอลุ้น
<laughs> เอออ่ะอีกคนนึงปันปันสุทัศตาคนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าก็แจ้งเกิดมาจากละครหรือว่าภาพยนตร์หลายๆเรื่องเหมือนกันใช
ตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็เป็น่คู่จิ้นกับหนุ่มก้าวน้องก้าวของเรา
ถูก อืม อ่ะรอติดตามนะแล้วก็ยังมีนักแสดงที่เหมือนกับว่าแจ้งเกิดเข้ามาใหม่อีกทั้งเก้าสุภัสราคนนี้ที่รับบทเป็นสไปซ์
อืม แล้วก็ต่ออ้ายแอบกรี๊ด
โอ้โห ย <laughs> อะไรคะเนี่ย
ไม่ ไม่แปลกใจว่าทำไมแบบเฮ้ยหลายๆคนแบบเฮ้ยชอบต่อแบบคือเรียกได้ว่าเป็นสเปคของผู้หญิงวัยรุ่นหลายๆคนในตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย
เออ ใช่ หลายๆคน ใช่ เอออ่ะรอดู รวมไปถึงนอกจากหน้าตาที่ดีแล้ว ยังมีฝีไม้ลายมือที่
ใช่
กินขาดเลย
แต่ฉันชอบสมพงษ์
ใช่ นั่นไง อะไรของผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกหน้าออกตาจังเลยนะ เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้นักแสดงที่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่หลายๆคนถึงกับหนาวหนาวร้อนๆได้เลยทีเดียวนะ เพราะว่านักแสดงทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่เนี่ยประชันฝีมือกันได้อย่างดี
อืม
อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าประสบการณ์ร่วมในละครเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยฮอร์โมนเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เราเนี่ยเกิดอารมณ์ร่วมหรือที่เรียกว่าได้ว่าเป็นภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า
ค่ะ
nostalgia
อืม
นั่นเอง <laughs> ก็จะเป็นทางการแพทย์ไปไหมเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้เรานึกถึงอดีตในสมัยตอนที่เราเรียน
นั่นน่ะสิ ก็อย่างที่บอกไปแบบพอดูแล้วเฮ้ยบางฉากมันเฮ้ยฉันตอนเด็กๆหรือเปล่าไม่ใช่
อืม ฉันก็เป็นอย่างนี้นะแต่บางทีมันก็มีบางอย่างในเรื่องของการสงสัยใน
เออ อืม
ตอนแรกเลยที่เปิดออกมาก็คือบทของวินที่เราจะสงสัยว่าทำไมนักเรียนของประเทศไทยจะต้องใส่ชุดนักเรียนด้วยเออสงสัยไหมเอออันนี้
เอออันนี้ก็สงสัยเหมือนกันแล้วถาม คือคนที่เป็นอาจารย์ก็ตอบไปเลยเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมเนียมเลยอะคือเขาใส่มาเป็นสิบสิบ20ปีแล้ว
จริงไหม เออ ใช่ อืม
ก็ในเมื่อใส่มานานขนาดนี้แล้วก็ต้องตอบได้ว่าทำไมถึงใส่ใช่ปะ
อืม ใช่ เออแต่ว่าอาจารย์เนี่ยในเรื่องก็จะมีคำตอบออกไปว่าทำไมถึงต้องใส่ใครที่ยังไม่ดูไปดูนะจ๊ะ
อืม ต้องไปย้อนดูในตอนแรกเราจะได้คำตอบเลยว่าทำไมถึงต้องใส่เครื่องแบบนักเรียนอืม
เออไปย้อนดูนะจ๊ะ ใช่จริงๆมันก็เป็นกฎระเบียบแหละรวมไปถึงทำให้มีระเบียบวินัย
ใช่
เราจะได้แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างนี้มาก
เหมือนที่ คุณครูเขายกตัวอย่างมาก็คือได้คำตอบมาแล้วในฉากนั้นว่าถ้าสมมติว่าโดนโจรขโมยกระเป๋า
อืม ใช่ อืม
แล้วถ้าสมมติจะนึกถึงใครคนแรกก็ต้องนึกถึงตำรวจและถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องแบบอะไรใดๆเลย
ใช่ อืม ใช่จริง
รู้ไหมว่าใครเป็นตำรวจ
เออ
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันแหละเขาจะได้รู้นะ
ใช่ก็เหมือนกับว่าแบบแต่ละฉากแต่ละตอนที่นำเสนอออกไปก็คือเป็นเรื่องราวเรื่องจริงแล้วก็หลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ได้คำตอบมาแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยยังได้ความรู้ว่าการที่มีเครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรมันก็มีเหตุผลในตัวของมัน
อืม อืม ใช่ อืม ถูกต้องโอ้โหวันนี้เราดูสวยมากเลยจ้า
มีความรู้มากจ้า
เออดูดีมีความรู้อะอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าเด็กแนะนำให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้ดูเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสมากหลายๆคนเนี่ยดูแล้วเด็กๆส่วนใหญ่จะติดเพราะว่าเป็นละครที่
อื ม
มีวัยรุ่นเยอะแล้วก็สะท้อนถึงตัวเอง
ใช่แล้ว ประมาณนั้น
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาดูด้วยกันไหมบอกพ่อบอกแม่อะไรเงี้ยมาดูด้วยกัน
พ่อดูไหมแม่ดูไหมจะได้เข้าใจหนูสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันก็เลยเหมือนกับว่ามีการถกเถียงกันในบ้านเกิดขึ้นว่าแบบนี้ทำแล้วมันไม่ดีนะมันไม่ดียังไงพ่อแม่ก็สามารถอธิบายได้ถูกไหมอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มีคุณหมออย่างคุณหมอมินบานเย็นค่ะซึ่งเป็นนามปากกาของจิตแพทย์เด็กแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยเขาเขียนเพจขึ้นมาเพจหนึ่งเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีชีวิตคล้ายๆกับตัวละครในเรื่องนั่นแหละแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในเรื่องแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีข้อคิดที่สะท้อนกลับมาให้เราได้เห็นว่ามันไม่ดีทำแบบนี้มันไม่ดีเพราะอะไร
อืม ใช่แล้ว ค่ะ อืม อะไรถูกอะไรผิด
ใช่มันมีเหตุแล้วก็มันมีผลของมันนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดพ่อแม่มีโอกาสที่ได้ดูร่วมกับเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยก็ควรที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำด้วยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่คิดตามหรือว่าเอาไปเป็นแบบอย่างมันก็จะพังชีวิตก็จะพังกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ อืม ก็คือช่วยกันดูพ่อแม่มาดูกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูไปก็สอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบบเป็นทางที่ดีเหมือนกันนะจากแบบบางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะที่แบบเฮ้ยดูแบบไม่ค่อยมีเวลาทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองแบบมานั่งดูกับลูกแล้วคุณจะเข้าใจเพราะบางทีแบบเฮ้ยลูกทำอันนี้พ่อแม่แบบไม่เข้าใจนี่มันไม่ดีนี่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยลูกก็บอกทำไมพ่อแม่ไม่เข้าใจหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยลองมาดูเรื่องนี้
ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่ใช่ อืม เออ เออ ทำไม ลองดูจ้ะ
เนาะแล้วก็นั่งดูกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้เอ๊ะ
ใช่ สร้างบรรยากาศอบอุ่นด้วยนะที่สำคัญเลยอะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น้ำเน่าแล้วก็เร้าใจ
ถู ก เออ
หลายๆหลายๆคนบอกว่า
ไม่นำหน้าฟังได้แต่โหเท้าใจนะเออ
เราใจนะเออมันเราใจมันมีเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แบบเราอยาก
อืม
รู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงเออ
เหมือนแบบพอดูตอนนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยตอนหน้าจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกคนจะเป็นแบบนี้ไม่น้ำเน่าอย่างแรกเลยในละครไทยของเราส่วนใหญ่อย่างที่รู้กัน
อืม แย่งสามีภรรยาจ้า
เออ อารมณ์นี้เลยมาเขียนมาจากบทประพันธ์แล้วก็รวมไปถึงจินตนาการของผู้ประพันธ์มันก็เลยทำให้ดูแบบเพ้อฝันหรือเปล่า
อืม ค่ะ ประมาณนั้น
มันไม่จริงมันไม่จริงแต่พอมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
ทุกอย่างคือแบบเกิดมาจากเรื่องจริงแล้วก็เรื่องใกล้ตัวหรือว่ารอบข้างเราที่มันสามารถเกิดได้ทุกวันแล้วก็ทุกวินาทีทั้งนั้นเลยอะเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ถูก ใช่ นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้เนี่ยมันยังแสดงความเป็นมนุษย์ก็คือแบบว่ามันเป็นจริงอะเราก็เป็นแบบนี้จริงๆแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบจริงๆนะอย่างคุณชาย
อืม อืมอืม อืม
คุณชายอย่างเงี้ยมันจะมีไหม
มีจริงไหมอะ
ผู้ชายแบบนั้นมันจะมีจริงไหม
แล้วจะมีแบบ ตระกูลไหนที่แบบโอ้โหมีลูกหลานผู้ชายห้าคนแล้วจะหล่อ perfect อะไรขนาดนี้นึกออกปะ
เออ ใช่ ถูกแต่เราดูไหมเราก็ดู
ดู
เออนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งตัวผู้ร้ายหรือว่าตัวอิจฉาของเรื่องเนี่ยบางเรื่องในบทประพันธ์ที่อันเก่าๆเนี่ยน้ำเน่าเนี่ยมันจะร้ายแบบไม่มีเหตุผลวีดวายก็ตู้หูแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันร้ายเพราะว่ามันร้ายแล้วมันมีเหตุผลของมันว่าทำไม
อืม ค่ะ
มันถึงเป็นแบบนี้อย่างตอนที่เต้ยโดนตบอันนี้น่าจะได้ดูกันแล้วนะตอนที่เต้ยโดนตบมันก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าทำไมเต้ยถึงโดนตบมันก็เป็นความอิจฉากันของผู้หญิงซึ่งในโรงเรียนอ่ะมันก็มีแบบนี้จริงๆ
อืม มีหมด แล้วทุกคนเชื่อดีแบบผ่านจุดนั้นแล้วก็ต้องมีบ้าง
จริง ไม่นะเราเรียบร้อย
เหรอ
เออ <laughs> บอกเลยอย่างนี้อ่ะก็นี่แหละเป็น5องค์ประกอบที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จนะจ๊ะอืม
อืม ไหนๆก็พูดถึงตัวละครไปละ
ใช่
เรามาดูทั้งกี่ตัวละครนะเต้ยวิน
เยอะอะ เต้ยวิน
สมพงษ์
ขวัญ
อ่ะเอาเป็นว่าหนึ่งในตัวละคร
เยอะไหม ใคร
ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด
คือ
ตัวละครที่ชื่อว่าสไปซ์
อืมนางก็แซบอยู่
เขาบอกว่าข้อวิจารณ์ที่สำคัญและตัวละครที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่สุดเนี่ยก็คือตัวละครสไปซ์เด็กหญิงที่ถูกเรียกว่า
ค่ะ
11 รอดอที่ผู้คนเนี่ยต่างวิจารณ์ว่าการนำเสนอภาพดังกล่าวเนี่ยนะคะรวมถึงภาพอื่นๆแบบไม่ว่าจะเป็น
เออ อืม
ภาพความรุนแรงความสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกันหรือว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนต่างเพศอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่ามันเนี่ยจะส่งผลกับเรียกว่าเป็นผลกระทบกับจิตใจเยาวชนไทยที่ใสสะอาดไร้เดียงสาแล้วก็ไร้สติจนอาจเกิดภาวะการเลียนแบบแบบฉับพลันก็คือแบบดูแล้ว
ใช่ อืม อืม ใช่ เอาไปเรียนแบบ
เลียนแบบเลยแล้วเลียนแบบทุกอย่างเหมือนในละครแล้วก็เขาบอกว่าแบบ
อืม
มันอาจจะส่งผลให้แบบเกิดความหายนะสู่ศีลธรรมของสังคมไทยอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม อ๋อแต่ว่ามันก็มีอยู่อย่างหนึ่งฉากน่าจะเป็นฉากแรกๆฉากที่สไปซ์เข้าไปในห้องฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรสักอย่าง
อืม ห้องเออนั่นแหละห้อง
เออห้องทดลองวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างแล้วก็จะไปมีอะไรบางอย่าง <laughs> กับผู้ชายคนหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนโดนถีบออกมาเพราะบอกว่าไม่มีถุงยางอันนี้มันก็สะท้อนเหมื่อนกันนะว่าโอเคถ้าคุณจะทำอะไรแบบนี้คุณก็ต้องป้องกัน
ประมาณนั้น อะไรอะไรอะไรนั่นแหละ <laughs> ใช่ ไม่มีถุงยางใช อืม นี่ไงแล้วเขาก็บอกว่าข้อวิจารณ์ที่เป็นประเด็นปัญหามากมายที่ควรขบคิดเช่นอะไรที่ทำให้คิดว่าการนำเสนอภาพใดๆแล้วจะต้องเกิดพฤติกรรมเลียนแบบโดยทันทีโดยดูแล้วจะเป็นเรื่องราวที่น่ากังวลของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างมากเพราะว่าแบบบางทีปล่อยให้เด็กดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเพียงลำพังหรือไม่ก็รวมถึงวิจารณญาณของเยาวชนที่มีต่อสื่อนั้นมีความซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันออกไปจนเกิดกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เรียกว่าเกิดการสรุปเป็นสมการง่ายๆเนี่ยว่าเสนอเรื่องนี้แล้วเนี่ยเยาวชนไทยต้องเลียนแบบเป๊ะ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 แล้วก็เลียนแบบเข้าไปในทันทีจริงๆแล้วความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ดูถูกสติปัญญาของเยาวชนไทย
อืม อืม เออ
เพราะบางคนที่ดูไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทำตามแล้วก็รู้ว่าอะไรถูกแล้วก็อะไรผิด
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบทุกคนเยาวชนไทยทุกคนดูแล้วจะเลียนแบบหมดเลยอันนี้ไม่ใช่ค่ะแล้วก็ตัวละครสไปเนี่ยค่ะเป็นตัวละครที่ถือว่าซับซ้อนในระดับหนึ่งเพราะความซับซ้อนจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือหนึ่งในการท้าทายกับมายาและอคติต่างๆที่สังคมเนี่ยมีอยู่ในทุกวันนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ถูกควบคุมกดทับเช่นผู้หญิงว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยนับตั้งแต่อดีตที่เริ่มมีละครไทยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นนางฟ้า
เออ ก็ไม่ใช่นะ อืม อืม ค่ะ เออ
เป็นแม่พระ
สวย
ใช่หรือไม่ก็เป็นนางมารร้ายเป็นแม่มดอะไรไปเลยแต่
เออ
ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวละครสไปร์เนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าสไปร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เลวร้าย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นนางร้ายที่วีดวัดกรีดกราดแต่ว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่ชอบมีความสัมพันธ์กับผู้ชายถ้าเกิดว่าเรามองสไปร์ในอีกมุมหนึ่งอย่างที่พี่แอร์บอกไปในฉากนั้น
ใช่ อืม ใช่ อืม
ที่เข้าไปในห้องฟิสิกส์เซมิ
ฟิสิกส์เคมีชีวะ <laughs> ใช่
นั่นแหละก็เหมือนกับแบบก็สะท้อนให้ดูว่าเอ้ยถึงเขาจะเป็นคนแบบนี้
เออ
แต่ว่าเขาก็จะรู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแล้วก็รู้จักวิธีการป้องกันตัวเองแต่เขาบอกว่าตัวละครสไปร์เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้หญิงที่11รดแล้วถ้ามองในอีกแง่หนึ่งเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ
ใช่ มีการป้องกัน ใช่ อ่า เออจริง
ก็ดูฉากนั้นทำไมอ่ะก็ไม่มีเธอก็อด
ผู้ชาย ผู้ชายทุกคน เออ
เพราะเราฉันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเธอไม่มีอะไรป้องกันเธอก็ต้องอด
เออ ใช่ อดถูก
แล้วก็ระหว่างตัวละครเนี่ยที่แบบแม่ของสไปซ์กับสไปซ์เนี่ยบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยมันกลายเป็นยังไงอ่ะเหมือนกับแบบ
อ่า อ๋อ
แม่ที่ไม่เข้าใจลูก
แม่จะเป็นเออ
ประมาณนั้นแต่ว่าตัวละครเนี้ยมันกลายเป็นบทสนทนาที่แม่เนี่ยสอนลูกแล้วก็คุยกันอย่างแบบผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงคุยกัน
คุยกันแล้วก็เปิดใจคุยกันให้คำปรึกษานู่นนั่นนี่ไม่ได้เป็นการที่แบบเฮ้ยผู้ใหญ่แบบ
อืม
มันไม่ดีนะอะไรประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นว่าแบบเอ้ย
ดุว่าเออ อืม
สอนต่างคนต่างสอนแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยกันความสัมพันธ์ของแม่แล้วก็สไปร์เนี่ยก็เลยกลายเป็นการพลิกบทบาทจากความหมายตัวละครที่แบบ
สอน ใช่ อืมอืมอืม <laughs> เออ
11 รดนั่นแหละให้กลายเป็นความซับซ้อนขึ้นมาได้
ใช่อืมอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่าสะท้อนว่าทำไมสไปซ์ถึงเป็นคนแบบนี้
ก็แม
ก็แม่ไง
่ใช
แล้วตอนนบัดนาวเนี่ยคุณแม่ก็ท้องแล้ว
่ แล้วตอนแรกหาพ่อกันใหญ่จ้า
แล้วใครอื แล้วคุณพ่อเป็นใครคะคุณพ่อเป็นนายแบบค่ะโอ้ยมันแสบตรงนี้เลย
ตอนแรกแบบเขาก็มีมุกตลกๆในเว็บเพจอะไรอย่างเงี้ยของฮอร์โมน
เออ ใช่
แม่สไปท้องกับใครสมพงษ์เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอ้ ย เออ
เขาคุยกันตลกตลกอันนี้เราคุยเล่นๆเฉยๆ
ใช่ เออ
อ้าว
หมดหรือยัง
ยังเมื่อเสาร์ที่ผ่านมา
อ่ะต่อสิ เออ
ตอนที่ 8 แล้วใช่
ตอนที่แปด ดินกระแทกดาว
โปรเจสเตอโรนดินกระแทกดาวเขาบอกว่าเป็นแบบฮอร์โมนของความเป็นแม่ที่ตอนนี้เนี่ยใครก็ต่างลุ้นกันตัวโก่งเลยว่าเฮ้ยดาวท้อง
ใช่ อืม เออสรุปแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้าง
ไม่บอกไปดูเองอืม
ไปดูเองใช่ไหมเขาบอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยหลังจากที่ปล่อยไปก็มีกระแสตอบรับต่างๆนานา
ค่ะ